สน,สนุกครับสนุกคือขนาดแบบว่าตอนเราเล่นอ่ะเราเล่นกับเพื่อนเรารู้แหละว่าตอนเราเล่นอ่ะฮาตลกสนุกแต่พอมาดูจริงจริมันมันมากกว่าน,น,นั้นอีกอ่ะเราขนาดแบบดูลิวกับพีพีอย่างเงี้ยบางฉากที่เราไม่ได้ไปถ่ายพอเรามาดูในละครแบบเฮ้ยทำไมพวกพวกพวกน้องน่ารักจังเล่นแล้วแบบมีเสน่ห์มากคือรู้สึกดีกับละครเรื่องนี้มากแล้วหวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็แบบ ผมไม่อ่านเจอทวิตหนึ่งเขาบอกว่าเป็นละครที่แบบได้กลับมานั่งดูกับครอบครัวในรอบหลายปีดีใ,ใจมากอยากให้แบบมันเป็นบรรยากาศแบบยังสระครอบครัวด้วยแสดงว่าดูไปก็คือเช็คซีแบบไปเลยใช่ใช่ผมชอบผมชอบแบบว่าเอ๊ะเวลาเราแบบผมชอบอแบบดูคําติชมแบบบางทีสูว่าแบบซีนนี้เราอะไรยังไงหรือเปล่าหรือเขาชอบตรงไหนหรือเปล่าเราจะได้เอาไปใช้ต่อคือเราชอบอ่านเพื่อที่จะอมาทับใช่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 ใชคืออ่านมาตั้งแต่เรื่องแรกแล้วครับตั้งแต่ระามาเมกตอนนั้นก็แบบ ที่เป็นเรื่องแรกด้วยตอน,นั้่ตื่นเต้นมากก็นั่งอ่านแบบบางทีอ่านแบบว่าถึงปัจจุบันแล้วอ่ะก็รีเฟซแล้วก็เลื่อนกลับไปอีกกลัวแบบพลาดอันไหนผมชอบชอบอ่านคือมันทำให้เราได้เห็นเราอีกด้เหนกัแต่ว่าคนดูเขาอยากให้เราเใช่ครับเพราะว่าใ,<ช><ม>ในมุมมองนะักแสดงอ่ะเวลาเราอยู่กองใช่ป่ะครับฟีดแบ็กเดียวที่เราจะได้คือจากผุ้มกับแต่ว่าจากผู้ชมอย่างเงี้ยเราไม่มีทาง คือถ้าสมมติเราพลาดทวิตเตอร์วันนั้นไปอ่ะมันกลับมาย้อนอ,าอากก่านยากนะเราก็ต้องอ่านตอนนั้นมันเป็นมันเป็นจังหวะเดียวที่ผมรู้สึกว่าน่าจะได้อาด่านเยอะสุดเรามไม่มีที่เราอ่านแล้วเราไม่เราเอาไปปรับใช้ในงานอื่นๆมีมีครับมีมีมีแบบว่าเมื่อก่อนผมเจอปัญหาเรื่องเข้าฉากแบบพระนางผมจะรู้สึกแบบไม่ค่อยเชื่อหรือแบบว่าไม่รู้ว่าต้องทํายังไงแบบโหมือผมแข็งทั้งหมดเลยผมจําได้ตอนเล่นกัอบยีออ่ห้าเรื่องแรกเจามือใช่ไหมเดี๋ยว พี่อูมาแล้วพี่จ๊อบฉากนี้นะรูปหัวยี่หวาด้วยความอ่อนโยนนะ <laughs> แข็งปักเลย <laughs> คือหลังจากนั้นเราก็เริ่มเข้าใจว่าแบบบางทีมันคนดูเขาจะบอกว่าเนี่ยตาตาชัดมากตาดูเอ็นดูตาอะไรเงี้ยเราก็เริ่มโฟกัสเปลี่ยนไปเรื่อยๆ <laughs> เรื่องนี้พี่จอบเองรู้สึกพอใจกดใจตเองมากเลยผมรู้สึกสนุก <laughs> คือผมรู้สึกว่าละครสุดท้ายแล้วยังไงก็คือการที่ทําให้คนดูสนุกเนาะคนดูเอนเตอร์เทนแล้วในเมื่อเราเราเล่นแล้วเราสนุกแล้ว คนดูดูแล้วสนุกอันนั้นคือวินวินสุดสุดแล้วผมผมผมก็พอใจมากๆคนที่ติชมใช่ครับ <นะ S 1> ใช่ครับคือผมมองว่ามันสำคัญทั้งสองอย่างนะชมก็คือเป็นพลังบวกให้เราแบบได้ทำงานต่อติมันก็คือเป็นอะไรที่แบบทำให้เราแก้ไขอะไรเงี้ยมันมันสำคัญทั้งสองอย่างเยนานคเงยครับเคยแบบมีช่วงหนึ่งแบบว่าตัดไม่ได้แล้วไม่ไม่ไม่ใช่งานเราทั้งเป็นทั้งงานละครทั้งงานแบบ งานนอกงานอีเวนต์หรืออะไรเงี้ยแล้วเราไปเจอคําติอะไรเงี้ยเราแบบออกไม่ได้เลยก็มีแบบมีช่วงหนึ่งเครียดแบบนอยไปเลยแล้วกลายเป็นว่าเราไม่เป็นตัวเองเลยหลังจากช่วงนั้นสักประมาณเดือนหนึ่งหลังจากนั้นก็เลยแบบรู้สึกว่าต้องโฟกัสให้ถูกคือคนที่เขาแบบว่าโอเคก็มีคนที่เขาติเพื่อให้เราอยากพัฒนาก็มีแต่บางคนที่แบบติแบบ ติดไม่ก่อก็มีอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องแบบพยายามแยกแยะพอมันเจอแบบดักแล้วมันท่านต้องตัดโซเชียลอะไรนะเจาะช่วงนั้น,นมีครับมีมีช่วงมีช่วงหนึ่งครับที่แบบรู้สึกแบบเหนื่อยก็เลยเวนแบบ้นไปแปบ๊บหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมว่ามันหนีไม่พ้นหรอกเวลาเราทําอะไรไม่ว่าจะเป็นงานอะไรเนาะพี่ผมว่าทุกสายงานมันก็ต้องมีทั้งผิดทั้งถูกแล้วยิ่งศิลปะมันไม่มีผิดไม่มีถูกมันอาจจะแบบว่าถูกเทสตคนนี้ไม่ถูกเทสคนนี้อะไรเงี้ยก็เลย โฟกัสที่แบบอยากให้คนดูดูแลสนุกมากกว่าช่วงนั้นกดดันตัวเองครับมีช่วงที่เล่นไม่ได้ด้วยก็มีแบบเรากดดันมาจากกองอยู่แล้วแล้วก็แบบมาเจอฟี e แ b a c k ไม่ดีก็มีช่วงที่แบบจะไม่เอาหรือไงก็เหมือนก็มีครับคือ,อคือเคยบอกตัวเองว่าเราลักสายนี้แหละเราชอบเราชอบเล่นละครเราชอบงานกองเราแบบเรียนนิเทศมาแต่พอมาถึงตอนมาเป็นอาชีพแล้วอะ แล้วพอเราทําไม่ดีอ่ะมันไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วมันไม่ใช่แบบว่าเอ้ยผมอยากทํานี่ผเขาจ้างเราแล้วมันคืออาชีพแล้วถ้าเราทําไม่ได้เราก็ควรพอเคยพูดกับตัวเองแต่ว่าดีใจที่แบบได้มาเล่นคุณหมีได้เจอป้าแจ๋วป้าแจ่วคือแบบสูงเรียกว่าแบบเชี่ยวเชี่ยวแบบเชี่ยวว่าก็กต้องขอบคุณป้าหนูทุกวันนะครับแล้วผมโชคดีด้วยแบบเจอผู้แสดงที่ดีแบบเจออินเจอพี่อุ๋มเจอพี่ชายเจอเฟิร์สแล้วก็แบบทุกคนแบบ คอยสอนคอยแบบทำให้เราแบบเข้าใจขึ้นเก็ตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคุณหมีทำให้เราเปลี่ยนไปใช่ใช่อ,อันนี้อันนี้ยอมยอมรับจริงเลยว่าคุณหมีเป็นจุดเปลี่ยนทั้งด้านอาชีพทั้งด้านแบบได้มาเจอทุกคนได้รู้จักทุกคนเยอะขึ้นนะอย่างแวบที่คิดอยากจะออกจากวงการนี่คือเรามาแค่แป๊บเดียวเลยใช่ไหมนั้นน่ะคือตอนนั้นไม่ได้คิดว่าจะออกรับคือจะย้ายไปทําเบื้องหลังเหมือนเดิมอ๋อใช่คือนี่อย่างอย่างพี่เอกที่เขาเคยเป็นที่ฝึกงานผมนะนี่ือโลกกลมมากดาวน์รักษพอลย เขาดูแลผมตอนฝึกงานคือผมทําเบื้องหลังมา่ก่อนอยู่แบบสายงานเบื้องหลังเลยแล้วก็แบบมาผมมาทําแสดงก็เลยพอตอนแรกจะไม่ไหวก็จะย้ายกลับไปเบื้องหลังเี่มันเสียความมั่นใจมันมันไม่เชิงเสียความมั่นใจมันมันอารมณ์แบบว่าคือที่ผมบอกไงพอมาเป็นอาชีพแล้วพอเราทําไม่ได้อ่ะมันมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วคือเราไม่อยากให้เขาเสียงานแบบผมเคยไปคิวนึงจริงๆผมต้องได้1 5บห้าีผมถ่ายได้5 ล้วคิดดูว่ามันเป็นเงินเท่าไหร่พี่ตอนนั้นแบบว่าผมก็เข้าใจว่าแบบสงสารทั้งผู้จัดสงสารรุ่งกาวสงสารทุกคนคนอื่นที่เขาเล่นได้แต่เขาต้องมารอผมอะไรอย่างเงี้ยช่วง,งแรกบอก<ๆ>ว่าได้คู่นักแสด,ดงที่ดีอย่างกินสารินเียมันก็มีตอนนี้มันก็มีประเด็นหนึ่งอาจะจอก็คือมีพิธีกรคนหนึ่งออกมาพูดว่าคู่ซิกูซิรีวายเป็น ใช้สรรพนามเรียกแทนว่าเป็นหัวเมียเราเราวายอะ่ะเราแฟนสาววายเขาก็ค่อนขา้างที่จะไม่พอใจค่อนข้างเซสซิทีฟกับทำนี้ส่วนตัวจ๊อบเองอะ่อองอะมองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับคือผมคือป้าแจว่าเขาให้คีย์นี้ไว้ตั้งแต่ตอนถ่ายเลยว่าในเรื่องนี้ไม่มีใครบู้ชายคนหนงคือป้าแจวบอกไงโฟกัสให้ได้ว่าเรื่องนี้คือคนสองคนคือไม่ใช่คนด้วยซ้ำเป็นแบบคนกับตุ๊กตาหมีเนี่ยเขาเลยอยากให้มองเป็นความรักที่แบบเป็นสองอ็อบเจกอะไรก็ได้แบบ ไม่ใช่ไม่ใช่แบบชายไม่ต้องหญิงหรือแบบอะไรคือความรักที่แบบพอสองคนอยู่ด้วยกันเรารักกันอันนี้เป็นสิ่งที่ป้าเขาแบบโฟกัสแล้วผมก็เห็นด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบคือบางทีความรักมันเกิดขึ้นได้หลายแบบมาก้วพี่แบบไม่ใช่แบบว่าไม่ต้องเป็นสามีภรรยาก็ได้รักหนาวยังรักได้เลยมันมันแบบผมลยไม่อยากให้โฟกัสกับคำสรรพนามมากกว่าอยากให้เรียกแบบน่ารักน่ารักใช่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 แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับแบบว่า ถ้าสมมติใครมาเรียกก็จะแบบเฮ้ยเรียกไม่ได้อะไรเงี้ยคือแค่ถามว่าพิเเฟอร์แบบไหนอาจจะพิเเฟอร์แบบว่าไม่ต้องมีสัมพันธ์ดีกว่าแต่ไม่ได้ถึงกับแอนตี้แบบไม่ได้อะไรเงี้ยสบายสบายไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นใช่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 คือเขาอาจจะสบายใจสมมุติว่าคนดูตอนดูคนหมีก็อาจจะมองว่าอาต้าหู้เป็นผู้ชายก็ได้หรืออาจจะมองพี่นารเป็นผู้ชายก็ได้อันนี้มันอยู่ที่คนดูแลผมก็แฮปปี้ในการที่แบบอ่ละครคนหมีเขาเป็นปลายเปิดแบบนี้เราก็เลยจะไม่ไปปิดกั้นใคร ตอนนี้ยังเลยครับตอนนี้ยังเลยคือกําลังกําลังแบบว่าหาอะไรใหม่ๆเล่นผมผมรู้สึกว่าผมก็ค่อนข้างอายุเยอะแลพี่ๆแบบอายุสามสิบแล้ว,แบบลว,วก็อยากจะแบบทํางานที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบเปลี่ยนแปลงหรือเราได้ท้าทายหรือเราได้แบบพัฒนาขึ้นอีกอะไร้ยครับตอนนี้ก็เพิ่งปิดไปสองเรื่องก็น่าจะได้พักมีใจพิสุทธิ์ครับอยู่ในดวงใจเทวพหมนะครับผมแล้วก็ ออนแอร์ air, อยู่คือเรื่องเจ้าพญาครับแล้วก <I can> <Siri> ็พีเรียดอีกเรื่องหนึ่งครับเขาไม่ยอมบอกชื่อเรื่องก็ทีแต่ผมว่าทุกคนรู้แล้วแหละเพราะว่าทุกคนยืนรอที่ท่าน้ําบ่อยยังก็ผมไม่ได้พูดนะผมแค่ให้ให้หินผมไม่ได้พูดนะแต่แต่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมภูมิใจมากๆครับเป็นเรื่องที่ตอนนั้นผมให้สัมภาษณ์ไปว่าตอนนี้คุณหมีผมเข้าใจตัวละครพี่นัท ผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ผมเล่นแล้วเข้าใจตัวละครที่สุดแต่ว่าเรื่องนี้เรื่องทีเดียดนี้ผมรู้สึกว่าผมเชื่อที่สุดนก็อยากให้ทุกคนติดตามผมดีใจนะครับ